ยกพ่อยกแม่แต่ก่อนเป็นนาย ศิราศักดิ์นะครับทิติโคตรหรือว่านายหัวตอนนี้เป็นนาคหัวแล้ว ยกพ่อยกแม่ต่อไปกสิเป็นพ่อพระแม่พระพ่อมอมแม่มอมนะยกพ่อยกแม่ยกสูงพยุงฐานะเลิกดีโคตรใหญ่บุญหนักศักดิ์ใหญ่เด้อพี่น้องเฮ้าเมื่อนี้อ่าวันนี้ วันพุธอ่าสีแสดหรือสีเหลืองราชสีนะครับราศีอยู่ที่อุดรเทวดาอยู่ทิศพยัคฆ์หัวใจเป็นอยู่ทิศบุรพาเด้อมื่อนี้ทำไม่ออกแต่ว่ามื่อนี้เฉียงเฉียงไปทางนี้จังหน่อยบ่เป็นหยังได้อยู่นะครับอ่าหัวใจเป็นอยู่ที่บุรพา ส่วนราศีอยู่ที่ปากนะเจรจามีวาทะอยู่ที่ปากเทวดาประจำดาวเคราะห์มื่อนี้ทรงสั่งเอราวัณอ่ะอ้าวมื่อนี้ขึ้นแปดคำอ่าว่าวันนี้วันที่แปดขึ้นคำหนึ่งสร้างแก้วขึ้นสูงคำ มื่อนี้เป็นฤกษ์ดีนะครับทำงานมงคลขึ้นบ้านใหม่ใส่กระเบื้องเต็มหรือสิริมงคลนะครับข้างขึ้นเขาเรียกว่าโค้งสร้างแก้วอ่าขึ้นหนึ่งคำถือว่าเอาฤกษ์ดีสิบเอ็ดคำนะหกคำสามคำนี่เป็นร่องอ่าเมื่อนี้พอพามนะครับก็จะขอทำความเข้าใจและเบื้องต้นนะครับใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาทีเนาะเพราะยังคำเพียรแห่งวันเร็วๆในเรื่องละ <laughs> เอาไม่เป็นไรเพื่อจะให้เกิดความเข้มขังขมังเวทและศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าภาพเจ้านาคเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อป่าแม่รุ่งเฮาทุกคนนะครับเบื้องต้นก็จะได้ไหว้ครูบูชาอัญเชิญครั้งที่สองก็จะได้สอนนาค ครั้งที่สองสอนนาคครั้งที่สามก็คือเรียกขวัญนาคเด้อจะมีสามบทบาทพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะนะครับตัวนี้พอพามต้องขออภัยนะครับในส่วนมือนี้ก็จะได้ใช้เวลานะครับเอา ก็ไม่เป็นไรนะครับให้พ่อนาคได้จุดเทียนชัยไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะ อ่าพ่อนาค จุดเทียนชัยมงคลไว้ก่อนนะครับอ่าเพราะว่า
ปิดลมเพิ่นนะ
อ่าจุดหันลุกขึ้นดีๆจุดแล้วก็ดับกวักเขาท้องเด้ออย่าเอาใส่ปากเป่ากวักน้ำเขาหน้ากวักปลาเขาหนองเรียกว่ากวักกวักดับให้กวักเขาหาตัวเอง อ่ากวักเงินกวักทองอ่ากวักเอามือกวักเขาหาเจ้าของห้ามเอาไฟดับโอ้ห้ามเอาปากดับเออกวักมาอ่าส่งให้พ่อพราหมณ์นะ อ่าอ่านางร่วมบ้านสบายสบายเนาะ ก็จะใช้เวลานะครับไม่เกินสามสิบกว่านาที นะครับวันนี้พ่อพราหมณ์ก็ ต้องขอบคุณ นะครับ อ่าขันรักหลายมันก็บ่ได้หลายเด้อพ่อใหญ่เอาก็ทำความเข้าใจ เนาะนั่นนั่น อ่ะ อ่าตั้งใจนะอ่าพอนาคก็พนมมือ สาธุพุทธบูชา มหาเตชวันโตธรรมบูชา มหาปัญญาวันโตสังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนัตถังอภิปูชยา มา อุกาสะขมามิพันเต อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ คุณพระพุทธ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิคุณพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิคุณพระสงฆ์ ไมหังมาตาปิตุนังวปาเทวันทามิสาทลังคุณบิดาและมารดา ปัญญาวุติกะเรเตเตหินโนวาเทนะมามิหัง คุณครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ สาธุสาธุผู้ขาจากวายพระนาถผู้ขาจากวายพระบาทผู้ขาจากวายพระธาตุเจดีย์ผู้ขาจากวายพระศรีมหาโพธิ์ผู้ขาจากวายพระเจ้า ลานโกฏอสงไขย ขอให้หัวใจผู้ขานี่จงปอง ส่องเห็นยอดพุทโธ นะโมเป็นเข้าพระเจ้าแห่งเฮาขอจงเสด็จลงมาให้พรแก่ข้าพระเจ้าณโอกาสบัดนี้เทิน สลัดสังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทารคตุติ ภาริตวานะเมตังสเมตาภทัน ตา อาวิคิตาจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจารูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุนะคาหเนเคหวัตุหิเคเต อุมมาจยันตุเทวาสระทารวิสเมยักขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิระวจนังสาธโวเม สุนันตุ สาธุสาธุ ข้าพเจ้า ขอนิมนต์ได้ยินเสียงผู้ข้าเชิญ